เอารถมาทำค่ะ ประตูหลังล็อกไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย ก็มาหาช่าง นี่ มาที่บริษัทหลาน ไปได้มั้ง ใหญ่ เดินแทบ เดินหากันไม่เจอ ต้องโทรศัพท์หากันนะ <laughs> อันนั้นก็เป็นบริษัทที่เขาสร้างใหม่ เป็นโรงงานที่สร้างใหม่ ตรงนี้มันเป็น อันนู้นนะเป็นโรงงานที่ เก่าแล้ว บริหนาวมากเลย ไม่แจ็ค ลมแรงค่ะ ฝนก็ตก ทั้งฝนทั้งลมเลยค่ะ ตอนนี้พี่พัดก็มาอยู่ที่บริษัท ของหลานชายของแจ็คนะคะ เอารถมาทำค่ะ เพราะว่ารถ มัน เสีย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันล็อกไม่ได้นะคะ มาหาช่าง แล้วช่างทำให้ ตอนนี้ก็เวลา น่าจะ มิกาแกนโลแจ็ค
Tuoko? Kelko.
ตอนนี้ก็เวลา ประมาณ ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะ ดูว่าบรรยากาศเวลาเที่ยงนะคะ ฝนตกค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลย บริษัทของหลานชาย บริษัทใหญ่โตมาก เรียกว่าเดินหากันไม่เจออะ เดินหากันไม่เจอนะคะ ต้องโทรศัพท์หากัน มาก็มาถึงก็ไปเดินหากัน หาไม่เจอก็โทรศัพท์หากันนะคะ โอเค แต่แค่นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะวันนี้ กินขนมจีนนะมันกินแต่ผัก <laughs> ขนมจีนเหลืออยู่หัวหนึ่งหมดแล้ว เหลือแต่ผัก ทำน้ำยาหม้อหนึ่งกินได้2-3 วันเลย <laughs> ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวลวกเส้น เดี๋ยวลวกเส้นใส่ กินต่อ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ยายทำน้ำยานี่ยายใส่ขมิ้นด้วยนะคะเนี่ย มันจะออกเหลืองๆอร่อยหอมด้วย อืม อืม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  วันนี้พี่พัดมารับยานะคะ มารับยาที่แอปตะกี อยู่ที่แอปตะกีมารับยา ไปโลให้ยามาแล้วก็มารับยา ยาหมด ทุกอย่างหมดเลย ยาหมด ยาความดันสูง ยาเบาหวาน ยาแก้อักเสบ แล้วก็ยาคอเลสเตอรอล ยาไมเกรน สารพัดยาเลยหมด หมดพร้อมๆกันอ่ะ มันก็ไม่หมดพร้อมกันหรอก ไม่มีตังค์มาซื้อมัน หมดทีเดียวก็มาซื้อทีเดียวเลย รอมาซื้อทีเดียว เนี่ย มากับป้าป๋า ป้าป๋า นั่งอยู่ โอเค นั่งรถมาก็มาคนเดียวเนี่ย
Tabletti, niin mikä netti teillä on siinä, sillähän pystyy myös soittaa.
Joo.
Ne tabletit, niin sillä tulee käyttöön SIM-kortti.
พี่พัดมาซื้อ
Niin siinä tippuu hinta 399.
ไอ้ ทอกเบาหูฟังบลูทูธนะคะ
Joo.
มาซื้อบลู ทู
Laitetaan se
ธ
Nice. Ja se on vuoden kanssa.
Säästöä se.
เขากำลังเช็ค
Saat ostettu se 30 myös hintaa pois.
ราคาอยู่
Yksi
จะเปลี่ยนกำลังเช็คราคาอยู่
senttiä kerralla. Niin. Ei tule enempää, kun se on vain se yhden kerran.
ซื้อบลูทูธนะคะ
Tulee sisältyykö se lasku?
อยู่ที่อีกัน เตะค่ะ
Se sisältyy siihen ensimmäiseen laskuun.
Asia.
Sulla näyttää olevan sinun numero myös Telialla.
Joo.
ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว ผ่านไปอีกหนึ่งวัน อยู่บ้านฝนตก อุ้ย ตกกระดอกกระเดียแต่ฝนตกอะ ฝนตก ทั้งฝนเลย ดูสิ ตกกระดอกกระเดียแถฝน ใบไม้ก็หล่นหมดแล้วนะ จะไม่เหลือแล้ว คนก็เหมือนกัน ชีวิตคนก็เหมือนใบไม้นี่แหละ พอถึงเวลามันก็หล่นของมัน ตามเวลาของมัน เหมือนชีวิตฉันนี่แหละ พอถึงเวลามันก็หล่นก็ร่วง ตามเวลา เพราะฉะนั้น ตอนมีชีวิตอยู่ก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อย่าไปหวังอะไรมากมายกับคนข้างหน้า มีอะไรให้เราคาดหวังเลย เลิกหวัง หวังแล้วก็ไม่ได้ตามที่เราหวัง เอ้ย ถึงบ้านแล้วนะคะ เก็บภาระ ไปซื้อไอ้ แวะไปกั้นตี ไปซื้อหูฟัง <laughs> กลายเป็นว่าได้ฟรี <laughs> ราคาเกือบ60อ่ะ 57 ยูโร ไปมาได้ฟรีเลย <laughs> โอเค เข้าบ้านก่อนนะคะ ไปแล้ว อีตาป่าป่าไป เอารถไปทำ เอารถไปทำก็ให้เขาดูทำไม่ได้มั้งไม่เขาไม่มีเวลาช่าง ก็เลยต้องกลับนัดกันใหม่อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็ไปทำใหม่ ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหรือเปล่า <laughs> เจอกันใหม่นะคะ ฝนก็ตก ถ้าเป็นเมืองไทยมันก็จะเฉาะแฉะเตะระเว <laughs> ถ้าเป็นเมืองไทยก็เฉาะแฉะเฉาะแฉะเนี่ย นี่ดีว่าที่อยู่เมืองนอกเขามีแต่ อะไรมีแต่คอนกรีตนะคะ คอนกรีตทั้งนั้น ไม่ว่าไปทางไหนก็มีแต่คอนกรีตค่ะ แต่อยู่เมืองไทยก็โอ้ยเละเทะหมดแล้วฝนตกอย่างเงี้ย ไม่ได้เข้าบ้านดีอะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เข้าบ้านก็ต้องใช้ แปรงเขามีแปรงให้นะคะเช็ดรองเท้าทำความสะอาด บ้านก่อนนะ บ้านก็ต้อง ใช้ราวบันไดค่ะ ช่วย <laughs> ถ้าไม่มีราวบันได พี่พัดก็ต้อง ทำยังไงก็ไม่รู้ถ้าไม่มีราวบันได ใช้ราวบันไดช่วยดึง ดึงแบบ มันขึ้นไหมพอ ขึ้น ขาไม่มีแรง เอ้ยเดี๋ยวนะ หัวเข่ามันไม่มีแรงค่ะ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ บายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ เข้าบ้านเปิดประตูก็เจอบินเลยค่ะเป็นกองเลยพี่น้องเอ้ย บินงั้นเลย บายบาย